สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงสู่หม่องสู่แจ พี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่คิดฮอดคิดถึงอยู่ทุกท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้ฮ้ายอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่หน้าปากซอยเนาะค่ะ มื้อนี้ออกมาใส่บาตรใส่พกเนาะค่ะ พี่น้องป้องปาย ค่ะ ตามมาเบิ่งมาชมค่ะ ค่ะ แนวใส่บาตรยายลิลลี่มื้อนี้เนาะ ก็มีน้ำอ้อยเนาะค่ะ ก็มีปลาแดกบองเนาะค่ะ พี่น้องป้องปาย
โควิดว่ามันบ่ได้ยังอยู่เด้อเนาะ
บ่เบิดนะ
เออ
ใช่ว่า ใช่เป็น อยู่นำหมู่นี่แหละ เป็นหวัดเป็นไอนี่แหละ อยู่คือว่าเป็น เป็นหวัด
อิจฉิตังปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อยู่ไปทางพุ้น
เห็นบ่ครูบา
เห็นอยู่
จอมจะเฮา จอมจะเฮานะกอง
ค่ะ ยายแหวนในปีนี้เนาะค่ะ กะที่เห็นเนาะค่ะ สุขภาพร่างกาย ทุกปียายนี่ ยายแหวนนี่เฮานี่ ก็สิไปวัดทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้อง แต่สำหรับปีนี้ยายก็ไปบ่ได้แล้วเนาะค่ะ ก็พอได้ออกมาใส่บาตรอยู่หน้าบ้านซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะ นี่คือ วิถีชีวิต คนบ้านเฮานะคะว่าเฒ่าว่า หนุ่มเนาะค่ะ
เออคิดว่า
การใส่บาตรหยาดน้ำกันทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะ ค่ะย่าพ่อกับครูบาเฮาก็สิออก บิณฑบาตไปทางคุ้มผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ ออกไปทางถนนใหญ่อ้อมบ้านไปทาง นอกเนาะค่ะคือสิมีญาติโยม ได้รับใส่บาตรกันอยู่แล้วก็สิมี สังกะรีเพิ่นก็ขับรถตามไป เก็บสิ่งของที่ญาติโยมใส่บาตรเนาะค่ะซึ่งใน โอกาสหน้านะคะนี่สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะมี ผู้ใจบุญเพิ่นก็ ซื้อรถถวายให้วัดให้หลวงพ่อเนาะค่ะ เวลาไปใส่บาตรไปธุระปะปัง ไปกิจนิมนต์ต่างๆเนาะค่ะซึ่งโอกาสหน้านะคะนี่สิมา ให้เบิ่งให้ชม ค่ะพี่น้องป้องปายที่ฮักแพงสู่หม่องสู่แจค่ะมื้อนี้ ยินดีสิพาไป ในเมืองเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาไป ขายข้าวเนาะค่ะ ค่ะนี่คือข้าวเจ้าหอมมะลิ ที่เก็บไว้ส่วนนี้คือสำหรับทุนเฮาเนาะค่ะ ที่ ดำนามาเกี่ยวข้าวมาก็มีแต่จ้างเนาะค่ะพี่น้อง ค่านู่นนี่นั่น ก็แทบ สิบ่มีหยังเลยเนาะค่ะ นี่คือต้นทุนหยาดเหงื่อเนาะค่ะที่ สิให้มี กำลังใจในการ ก้าวต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง การนี้ก็เก็บไว้กินส่วนหนึ่งเนาะค่ะส่วนหนึ่งก็คือ แบ่งไปสำหรับ ต้นทุนที่เสียไปเนาะค่ะ ถึงแม้ว่าสิได้ ค่าเก็บเกี่ยวอยู่เนาะค่ะแต่ว่า มันก็ยังมีรายจ่ายหลายเนาะค่ะสำหรับ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ คนเฮ็ดนาสิรู้ดีเนาะค่ะพี่น้อง ก็นี่คือหลานเขย กับหลานสาวเนาะค่ะเพิ่นสิพา ไปขายข้าวในมื้อนี้ค่ะก็ตาม ให้มาเบิ่งมาชมกันเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องป้องปายนี่คือหยาดเหงื่อและแรง งานแรงกายเนาะค่ะที่ ทุ่มเทไปเนาะค่ะ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเนาะค่ะพี่น้อง ที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องป้องปายก็ เห็นก็ฮู้เนาะค่ะว่านี่ ลำบากสู้มาส่ำใดเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นดำนา เกี่ยวข้าวเนาะค่ะใช้แรงตัวเองก็ หลายเนาะค่ะ ใช้แรงเงิน จ้างพี่จ้างน้องมาช่วยก็หลายคือกันเนาะค่ะ นี่คือ ความหวังเนาะค่ะของชาวไร่ชาวนาคือ เฮ็ดนาแล้วได้ขายข้าวส่วนหนึ่งก็เอาไว้กินเนาะค่ะ ค่ะพาไปเบิ่ง เมืองเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้พาไปเบิ่ง โรงสีข้าว ไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะนี่คือ หม้องที่ เพิ่นพามา ขายข้าวในมื้อนี้เนาะค่ะ นี่ก็ขออนุญาตเจ้เพิ่นเรียบร้อยเนาะค่ะเพิ่นก็ว่า นี่ว่าขออนุญาตถ่ายเพิ่นก็ว่าตามสบายโลดพะนะค่ะนี่ก็เลย ให้พี่ให้น้องเบิ่งชมเนาะค่ะนี่คือ น้ำหนักรถรวมข้าวเนาะค่ะ ขาข้าวก็สิมีน้ำหนัก ประมาณนี้เนาะค่ะ
บอกเพิ่นเนี่ยกำลังเลิกงาน บอกเพิ่นเนี่ยกำลังเลิกงานก็เลยมาสวย
ก็ถ่าย เป็นทุ่ม ปิดจักโมงครับ
5 โมงครับ อุ้ยกระเทิน ว่าหันปีหอดทุ่มหนึ่งกูแล้วกับคน
ช่วงมันเข้าหลายเนาะครับ
ครับเออมันเป็นของแหงเขาเจ้าทยอยมา นั่งมาอยู่เมื่อ
มันก็ขี่เร็วว่าแต่เฮ้เฮ้เฮ้
มันสิยาว
พอแหงแล้ว
โอ้ เข้าท่าเนาะ เครื่องสีนี่เนาะ เอ้า
เห็นอยู่บ่
โอ้ <laughs> ตื่น
ใช่ อาจจะเขาออกมา งามอยู่บ่
แล้วกล้องดี60
ฮะ อืม <laughs> งามอยู่แล้ว
ข้าวหยังก็ข้าวกล้อง
ครับเขายังบ่ขาดนะ
อือ
เออ
เออข้าวต้นข้าวต้น แต่คนข้าวเหนียวเนี่ยเด้อคน
บ่แม่นข้าวเจ้าบ่หั่น
เปลี่ยนกับปลูกใหม่เนี่ยเด้อ
อืม
เปลี่ยนใหม่อยู่เหรอ
ครับครับ เป็นบ่ทันหลายปานใด
อืม
อืม
ค่ะข้าวของลิลลี่มื้อนี้เนาะค่ะ บ่มีความชื้นเนาะค่ะ เพิ่น ก็ตรวจเบิ่งแล้ว สีออกมาแล้วเป็นเม็ดเรียงสวยเนาะค่ะแต่ ก็มีข้าวเหนียวปนบ้างนิดๆเนาะค่ะ ก็เป็นข้าวที่งามพอดีแห้งพอดี เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้คือน้ำหนักของรถเนาะค่ะ ขาออกเนาะค่ะพี่น้อง ก็เหลือประมาณนี้เนาะค่ะนี่คือ ราคาข้าวในปีนี้เนาะค่ะ มื้อหนึ่งอาจสิเป็นราคาหนึ่งเนาะค่ะอาจสิบ่ ได้อยู่ กับที่เนาะค่ะบางมื้อ อาจสิลดหรือขึ้นเนาะค่ะก็แล้วแต่ ค่ะเพิ่นก็สิถามว่าเรามาจากไสบ้านใดเนาะค่ะคือการ สิได้หักค่ารถ ให้กับเจ้าของรถเนาะค่ะ ตามระยะทางเนาะค่ะในปีนี้เพิ่นให้ตามระยะทาง คนไกลหรือไกลที่มาจาก ที่ต่างๆคือก็สิมีการ คำนวณ ราคา ค่ารถให้เนาะค่ะ ซึ่งปกติ ก็แต่ปีก่อนก็สิเพิ่นก็สิให้โลดเนาะค่ะ ปีนี้เพิ่นก็ถามว่ามาจากไสเนาะค่ะ ลิลลี่ก็เอาความซื่อเป็นหลักเนาะค่ะ คือก็บ่ไกล จากบ้านลิลลี่มาถึงนี่ก็สิประมาณ 10 กว่ากิโลเนาะค่ะ ซึ่งในมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ ไผสิมากินขนมไข่ขี้เกียจนำยายลิลลี่มาขายข้าวมื้อนี้ก็เชิญเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกความฮักแพงทุกความคิดฮอดคิดถึงที่มีให้กับช่องลิลลี่คนผู้หายอยู่เสมอๆเนาะค่ะ พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย